กิจกรรมสวดมนต์คมเพียนพระกิ่งปรีพิณานสวัสดิศิลารหัส068ครั้งที่30ปะเะ้ำวันที่30พฤษภาคมศม2568 ็นวันที่30พฤษภาคมพุทธศักราช2 5 6 8เป็นวันที่30ที่ข้าพเจ้าในสอนทศิลาขอสวดเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระบรลิษและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและจริยบูชาอด่าจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงทั้งมั่นมีสติและเลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขณะพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องโดยเทอ สัมมาสัมพุทโธพระขาพุทธังภระขาววันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภวพะวตาธัมโมธัมมังนมัสสามิสุปฏิปันโนภระขาวตสาวกสังโฆสังฆังนมามิ ชาพะเพรีพินาอระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรัง n ปานินิพุโตผู้นหิธรามานุธาเิปารมีหิจติสัตียาวัชีวังอหังพุทธังธรรมังสังขังสระนังขโตภูเชมีรัตนตยังธรรมังจารามิโสตินาบทสวดชุมนุมเทวดา samanta cakawari so, Atara kacantu dewata satamang muni rajasa sunantu sakamu katang sake kami cerupe ciri sikara tare cantalike wimane Tibera te caka'a me Taru wana ka neke hawa tu mikete Umacayantuhu te waha Salatalawisame yakakan ta panaka Titanta santike yang Muni warawa janang sata สุนันโตธรรมสวาแนกโลยัมภะทันตาธรรมสวาแนกโลยัมภะทันตาธรรมสวาแนกโลยัมภะทันตา Saba kawato arahato sama samputasa namu tasa baka arahato sama samputasa namu tasa baka arahato sama samputasa Pudang saranang kacca mitama saranang kacca misangka saranang kacca mitutiyampi putang saranang Tadiyampi, taman saranang kacaami, tadiyampi sangkang saranang kacaami, tadiyampi putang saranang kacaami, tadiyampi taman saranang kacaami, tadiyampi sangkang saranang kacaami. Natime saaranangan yang huth me saaranang ngorang, ete nasa cawatce nasotime hontu sapat natime saaranangan yang kamu me saaranang ngorang ete nasa cawace nasotime hontu sapattha natime sararanangan yang sangang ku me saaranang พุสวัตถิรัตนปนามคาถาพุทธังนเมรัตนาภูตธสรีระจิตังธรรมังนเมรัตนาภูตธวิสุทธิสารังสังฆังนเมรัตนาภูตธสุสีระติฐิเอตังนเมติรัตนะรัตนะตัยาวังสัมมาสสโมสสริตาวัตถุวิเศสภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยขวะสัพ ปาวัตตังอสศมิตยัมหิปิตเทวายธาติทันเทเอกางวนนาตาธิตาเรสะมาสัมภเวนาลูเกกทาจจจิเรนจาปาตุภูตังคำพีระยานวิสัยังอธิทุตสาทังวินยูหิปันธิตาชะนีหิวิชันยรูปังโลกรมหิเกหิเจ กรทันจุปปาลพนียังเกสันจิตสุทุวิธิตังคุณกกัตยตายะนามีิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมเปตสมุปสตังมนาเสสุถะปัสาะทธานังปุญญาธิกานะ มาสมุตตมะพุณณภูมังทุกขาปมุจนามุขสารนังคาตางผูชาราเหสุปรมังอภิพเชนนยังนิพพานสัจธิกิริยาโยปนิสยาทังสัมมาเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถากุสเลหุปัสย์นณิยังปานิจารีย สารนังขมณียิมีว่าจัสมาหิตังติรตานังสารนังขตัมหะราตินทิวังขณะเนสุนามะสมานาปูเชมัจาปิสสะตังสุปัสสันนิกิตาตัทธานุปาริจาริยาสัทตารตาจารุญเญนตัทธาสุขเตนะสุขี अवहेमुते चेन तथा च तथापि सुवात्तिहुतु यो चेतथ धर्मविनयम हि प्रमानलहूतो लोकोत्तरः विषमयोनीयतो सुभूतं तसोप นิ स्सया चयाया अयम वीहुतु वतुतेये परिचितो सुपसाधकारो มนาการสิทธิคาถาโยจักุมาโมหมาราปะกัตโตสามังวพุทโตสุขโตวิมุตโตมาราสาปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเเมังฉนตังวินยังภูตังวรันตังเสราสนมามีโลกา สนาทานจาวินายกันจาตันเตชัสาเตชยสิทธิโมตุสาวันตรายาจาวินาสเมินตุธรรมโมทโชโยวิยาตาสัตตุทัสเสสิโลกาสวิสุติมะคังนิยานิโกธรรมธาราสัทาริสาตาวโหสันติกโรสุกินโนธรรมังวรันตังเิรสานามิ โมหาปะทารังอุปสันตทาหังกันเตชะสาตชยสิทธิหัวตัวสัพันธรายาจาวินาเมนตัวสัตธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกสัพพปุปกิเลสเขตตาสันโตสยังสันตินิโยชกจจา สวากาตธรรมังวิธีตังการโอเทสังขังวรันตังสิระสานมามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีระที่ิงตันเตชะสาเตชะยะสิเิโมตุสัพพันตรายาจาวินาสเมินตุบทสศมโนการอัตตาคาถานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตมะ ธรรมสาสวากาตเสวะเตนิธานโมมหาสังคาสาปิวิสุทธาสีระธิติโนนโมมารตายารตัสสะรัตนัตยาสัสสะทุกังนโมโอมากาติตาสะัสสะวัตุตยาสเปนนโมการปภาเวนะวิขัดชันตุปเทวานนามการานุภาเวนะสวัติหัวตุสัพพะทานนาม कारसा तेजेन विथिं हि होमि देशवा